กราบเรียน ท่าน ประธานสภาผู้แทนราษฎร และท่านสมาชิก สภาผู้แทนราษฎรผู้ทรงเกียรติ ทุกท่าน กับผม นายสมศักดิ์เทพสุทิน รองนายกรัฐมนตรี ในฐานะที่กำกับดูแลสำนักงานกองทุนหมู่บ้าน และ ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ หรือสอบต.ให้ขอชี้แจง ต่อข้อซักถามของท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติ ในประเด็นดังต่อไปนี้ การแก้ปัญหาความยากจนเป็นหนึ่งในนโยบายของรัฐบาล ท่านนายกรัฐมนตรีมีนโยบายสร้างรายได้ ด้าน เกษตรกรรม ประมง ปศุสัตว์ ท่านมีสโลแกน ว่าตลาดนำ นวัตกรรมเสริม เพิ่มรายได้ ผมอยากจะ ได้ชี้ให้เห็นว่าสโลแกนของท่านนายกรัฐมนตรีนั้นเป็นความจริงที่สามารถทำได้ นโยบายดังกล่าว กองทุนหมู่บ้าน และสอบต.ได้พัฒนาโครงการต่างๆปรับเปลี่ยนองค์กรและงบประมาณ ให้สอดรับ กับนโยบายของพระท่านนายกรัฐมนตรี ทางด้านสอบต.จากงบประมาณปี 2567 นอกจากเน้นความสงบสุขในจังหวัดชายแดนภาคใต้แล้ว ยังมุ่งเน้น ในด้านการพัฒนาเศรษฐกิจฐานราก ด้วยงบประมาณ 590 ล้านบาท แผนบูรณาการขับเคลื่อนการแก้ปัญหาจังหวัดชายแดนใต้ 444 ล้านบาท มุ่งเน้นจำนวนครัวเรือนยากจนให้ลดลงในพื้นที่ รายได้ประชาชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้เพิ่มขึ้น บทบาทเชิงสร้างสรรค์ ทั้งในประเทศและ โดยผลักดันโครงการพัฒนาตามศักยภาพของพื้นที่ ภายใต้โครงการตำบล มั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน การขับเคลื่อน พื้นที่ สู่เมืองปศุสัตว์ เมืองปู เมืองผลไม้ การส่งเสริมเพาะเลี้ยง สัตว์เศรษฐกิจชนิดใหม่ ที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์ ของพื้นที่ส่งเสริมให้ประชาชนเลี้ยงปูไข่ นกกรงหัวจุก วัว วัวพรีเมียม ปลา ทุเรียนเป็นอาชีพเสริม มีการพัฒนาหลักสูตรวิชาชีพให้เหมาะสมกับวิถีชีวิตพื้นถิ่น สโลแกนโครงการตลาดนำนวัตกรรมเสริมเพิ่มรายได้ ในส่วนเรื่องของกองทุนหมู่บ้านจะใช้งบประมาณสนับสนุนการแก้ไขปัญหาความยากจนของเกษตรกร ในโครงการ โคแสนล้าน โดยคาดว่า เกษตรกรผู้เลี้ยงวัวในโครงการจะมีรายได้ภายใน 4 ปี โดยสนับสนุนเกษตรกรให้กู้ยืมครอบครัวละ 50,000 บาท เพื่อใช้เลี้ยงวัวครอบครัวละ2ตัวเริ่มต้น และดำเนินการนำร่อง 500,000 ครัวเรือน นวัตกรรมเสริม ใช้เทคโนโลยี ในงานปศุสัตว์ ด้านผสมเทียม ฝากตัวอ่อน เป็นตัวช่วยด้านการผลิตสายพันธุ์ที่สามารถสร้างมูลค่าเพิ่มได้ ด้านการจัดการแปรรูป ผลผลิตให้ได้มาตรฐานฮาลาล เพิ่มรายได้ โดยการใช้ งบประมาณที่น้อยมาก ภาครัฐจะใช้ในเรื่องการสนับสนุนในเรื่องของ ดอกเบี้ยเพียงเล็กน้อย โดยปีที่ 4 เกษตรกร จะมีโค 10 ตัว โดยเริ่มจาก 2 ตัว ใช้ระบบของการผสมเทียมหรือนวัตกรรมช่วย ใน 4 ปี เริ่มจาก 2 ตัว โดยทดลองแล้ว จะมีโคถึง 10 ตัว มูลค่าเริ่มตั้งแต่แรก 50,000 บาท ถ้าโค10ตัว ตัวละ 25,000 บาท ก็เป็นเงิน 250,000 บาท เป็นรายได้ต่อครัวเรือนในระยะเวลา 4 ปี นับเป็นเม็ดเงินมูลค่า 125,000 ล้านบาท ทั่วประเทศ ถ้าเราเริ่มต้นด้วย 500,000 ครอบครัว ผมขอประกาศ ในนโยบาย 4 ปีนะครับ สมาชิกกองทุนหมู่บ้าน และชุมชนเมือง หรือเกษตรกรจะหายจน ถ้า 10 ปี ถ้าเลี้ยง 10 ปีจากเดิมแค่ เริ่มต้น 2 ตัวนะครับ จะมีโคถึง 178 ตัว มูลค่าตัวละ 25,000 บาทท่านคูณดูนะครับเป็นเงิน 4 ล้านกว่าบาท ในปีงบประมาณ 2567 กองทุนหมู่บ้านสนับสนุนงบประมาณให้กับชุมชนชายแดน ให้มีไฟฟ้าใช้ อีกจำนวนถึง 640 ชุมชน ประชาชน 11,100 ครัวเรือนได้ประโยชน์ และในปีงบประมาณ 2568 จะผลักดันให้มีการปรับปรุง ระบบคุณภาพของน้ำประปาหมู่บ้านอีกด้วย ในการถ่ายโอน ตามความต้องการของชุมชน ในสิ่งนี้ ไม่ใช่ว่าจะต้องใช้งบประมาณมากโดย เสมอไปในการแก้ปัญหาความยากจน ขอให้เราได้มีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจ และก็จริงใจกับการแก้ปัญหา ต่างๆเราต้องยึด มั่นใจนะครับว่าแนวทางของรัฐบาลและพระท่านนายกรัฐมนตรีชัดเจน และจะสามารถแก้ปัญหาความยากจน เป็นความมุ่งมั่นและความตั้งใจได้ขอบคุณครับท่านประธานครับ